การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อแม่ฉันทำกับข้าวไม่เป็น ฝากช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ของเรากันด้วยนะคะ ถึงแม้อายุไม่ถึง สิบสาม ปี ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสก็แวะไปได้เลย ส่วนแนวทั่วไปในวันนี้มาจากสองหัวข้อนี้ค่ะ เฮ้ย ตาจีโน่ลูกชายฉันเข้าไปทำงานในเมืองไม่เท่าไหร่ ดูสิ มีของฝากมาให้แม่ซะแล้ว โธ่คุณแม่ครับ อ่ะ แล้วชื่อแซ่อะไรล่ะ เมียแกเนี่ย ชื่อพยางค์เดียวกับผมเลยครับ เธอชื่อจินจี้ นี่ต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆ ฮะ อะไรนะ จู้จี้ ไม่ใช่ครับคุณแม่ จินจี้ เอาเถอะ ฉันจะเรียกหล่อนว่าแม่จี้ก็แล้วกัน แล้วดูสิสาวในเมืองนี่เขาไวไฟจริงๆ ท้องมากี่เดือนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ราวๆสามเกือบสี่เดือนได้แล้วค่ะคุณแม่ ยังไงหนูก็ฝากตัวด้วยนะคะ นี่ดีนะ พ่อแกเขาด่วนจากไปซะก่อน ไม่อย่างนั้นเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว แม่คุณทำอะไรเป็นบ้างไหมจินจี้ เป็นอะไรไป เจ็บท้องจะคลอดเหรอ จ้ะ จีโน่
วันเนี้ยแม่ฉันทำข้าวกล่องให้อีกแล้ว
วายวายแต่คนแถวเนี้ยไม่เคยมีข้าวกล่องมาเลย สงสัยแม่ทำอะไรไม่เป็น
หน่อย พวกปากพล่อย หยุดพูดนะทำไมแม่จุ๊บแจงจะทำอาหารไม่เป็น อ้าว แม่มารับหนูพอดีเลย จริงไหมคะ แม่น่ะทำเป็น
เอ่อ จุ๊บแจงจ้ะลูก ถ้าหมายถึงอาหารญี่ปุ่น อย่างต้มมาม่าก็ใช่
โหย แม่คะ พวกเนี้ยมันหัวเราะเยาะแม่ใหญ่แล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ จินจี้ ห้ามท้อ เพื่อลูกสาวเรา ถึงแม้น้ำมันกระเด็น ก็ต้องทนสู้ตายแล้วจีโน่ เมียแกจะเผาบ้านแม่แล้วเนี่ย เออ จุ๊บแจงจ้ะ เดี๋ยวพ่อสั่งซากุระแมนให้ดีกว่าเนอะ แม่เขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เฮ้ย ไม่ได้ความเลยฉัน เสน่ห์ปลายจวัก ไม่มีสักนิด ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อจุ๊บแจง ลองดูคลิปสอนทำอาหารเพื่อเพิ่ม skill ให้ตัวเองดู สวัสดีครับ ผมนายต้นกล้า วันนี้จะมาทำเมนูฟิวชั่นสุด create ราดหน้ากะเพรามาม่า สำหรับคนที่เบื่อเมนูมาม่าต้มแบบธรรมดา ก็นำเส้นที่ลวกแล้วมาผัดกับไข่ และใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปสักนิด จากนั้นพักเส้นเอาไว้ แล้วมาจัดการทางด้านกะเพราต่อครับ การทำเหมือนกับการทำกะเพราปกติทุกอย่าง เจียวพริกกระเทียมใส่เนื้อสัตว์ เมื่อเริ่มสุก เติมน้ำลงไปให้ท่วมเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอย น้ำปลา และซอสปรุงรส และพระเอกของเราครับ แป้งข้าวโพดละลายน้ำ ตบท้ายด้วยใบกะเพรา แค่นี้ก็พร้อมราดลงบนเส้นมาม่าแล้ว เอาล่ะ จินจี้ ปกติเคยแต่ต้มมาม่า ลอง up level ดูสักตั้ง
เชิญเลยจ้าแม่หนู กุ้งหอยปูปลา มีทั้งนั้น
เอ่อ กุ้ง กิโลละเท่าไหร่คะ
อ๋อ กิโลละสิบขีดจ้า
กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง เอาเถอะได้วัตถุดิบครบแล้ว
แย่หน่อยนะจุ๊บแจง มีแม่ทำอาหารไม่เป็น เอ๊ะต้มมาม่านี่นับว่าเป็นไหมนะ เออ คอยดูนะ หัวเราะที่หลังดังกว่า อ้าว แม่จำเนียน ไม่กลับไปดูเหรอ
เพิ่งเสร็จงานในสวนกำลังไป ไม่รู้ว่าลูกสะใภ้ฉันมันจะวางเพลิงบ้านฉันอีกหรือเปล่า
เอาน่า เด็กมันก็พยายาม ไม่ได้อยู่บ้านท่านอย่างนิ่งดูดาย เอ๋พ่อคะ
เร็วลูก แม่เราจะวินาศกรรมบ้านแล้ว
แม่คะ บนโต๊ะนั่น
เอาไปเดินเล่นมากลับมากันแล้วเหรอจ๊ะ ไม่ต้องตกใจนะ อาหารปลอดภัยดีจ้ะ แต่ข้าวของเครื่องใช้ ระเนระนาดนิดหน่อย เอิ่ม ตาจีโน่ นี่แม่ควรจะเขียนพินัยกรรมก่อนกินดีไหม
พ่อคะ มันคือของกินได้ใช่ไหม
จุ๊บแจง อย่าพูดอย่างนั้นสิลูก แม่เขาได้ยินเขาจะน้อยใจเอา มาพ่อเป็นหน่วยกล้าตายเอง
พะพ่อคะ
จีโน่ ส่งสัญญาณตอบรับหน่อย ทำไมถึงได้นิ่งแบบนั้นลูก ยอดไปเลย อร่อยเฉย ถึงหน้าตามันจะติดลบ แต่พอซดแล้วติดใจ
จริงด้วยค่ะ อร่อย
เออ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นี่พวกนาย วันนี้จุ๊บแจงพกข้าวกล่องมา ไหนไหนจุ๊บแจง ดูหน่อย แม่เธอทำต้มยำเอเลี่ยนหรือเปล่า พูดมากจริง นี่น่ะ จับเข้าปากไปเลย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะอร่อยเฉย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะอร่อยเฉย ใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยก็ห้ามมาล้อว่าแม่จุ๊บแจงทำกับข้าวไม่เป็นอีกนะ
ไอเราก็อุตส่าห์หมักสูตรคุณต้นกล้าแล้วนะ แต่อบนานไปหน่อย ก็เลยกลายเป็นไก่ฌาปนกิจอย่างที่เห็น ถึงคุณแม่ในเรื่องจะทำอาหารไม่เป็น แต่เธอก็น่าเอ็นดูเอามากๆค่ะ และนี่ก็คือคลิปใหม่คลิปแรกของปีนี้ ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย